ท่านประธานที่เคารพกระผมวันนิวัติ สมบูรณ์ผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นพรรคเพื่อไทย ผมได้รับคำสั่งได้รับการมอบหมายจาก ท่านสสนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรให้อภิปรายไม่ไว้วางใจ นายชัยวุฒิคณาธมานุสรณ์นะครับ ชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ขออภัยครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ในข้อกล่าวหาใช้อำนาจ ในตำแหน่งหน้าที่เอื้อประโยชน์ให้กับตนเองบริวารและพวกพ้อง รบกวนขอสไลด์ด้วยครับ โดยในการอภิปรายครั้งนี้นะครับผมมีข้อเท็จจริง ที่จะพิสูจน์ได้เห็น2เรื่องด้วยกัน สไลด์ส่งไปตั้งแต่ 10 โมงนะครับ ประเด็นแรกครับท่านประธาน หน้าต่อไปเลยครับประเด็นแรกครับ กฎหมาย PDPA หรือพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช 2562 นะครับกฎหมายตัวนี้ เป็นกฎหมายที่ดีนะครับแล้วก็ ควรจะนำมาใช้ตั้งแต่ปี 62 แล้วแต่มีปัญหาเรื่องความพร้อม ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิ นำมาใช้ ในขณะที่ยังไม่มีความพร้อมนะครับหน้าต่อไปครับ เอื้อประโยชน์ให้กับบัดดี้ บัดดี้ในที่นี้ ไม่ใช่ชื่อคนนะครับ บัดดี้ในที่นี้หมายถึง เพื่อนคนสนิท พวกพ้อง เอื้อยังไงครับ เอกสารต่อไปเลยครับ ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิได้เซ็นแต่งตั้งที่ปรึกษาจำนวน7ท่าน หนึ่งในนั้นครับ คือเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันตั้งแต่ชั้นม.1 เพื่อนที่เรียนมาด้วยกันตั้งแต่ชั้นม.1 เพื่อนคนนี้ครับเป็นเพื่อนที่มีความสนิท ชิดเชื้อมีความสนิทแนบแน่นเป็นอย่างมาก ก็คือบัดดี้เนี่ยแหละครับ เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ม.1 ที่สำคัญครับเป็น ผู้บริหารเป็นเจ้าของบริษัท IT ตั้งเป็นที่ปรึกษาครับไม่แปลกครับที่ท่านรัฐมนตรีหากไม่มีความรู้ความสามารถอาจจะตั้งที่ปรึกษาที่มีความรู้ความสามารถในด้านนั้น มาเป็นที่ปรึกษา แต่ท่านประธานครับ มันจะเหมาะสมหรือไม่ ผมว่าไม่ใช่ผมว่ามันผิด ที่ท่านรัฐมนตรี ตั้งเป็นที่ปรึกษาแล้วที่ปรึกษาท่านนี้ครับ ยังไปเป็น กรรมการนะครับหน้าต่อไปครับ เป็นกรรมการ กรรมาธิการในการกำกับ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอีกด้วย นะครับ มีด้วยนะครับ หน้าต่อไปครับ ซึ่งกรรมการหนึ่งในนี้ ก็คือท่านรัฐมนตรีที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีที่ท่านได้แต่งตั้ง กรรมการตรงนี้ครับมีอำนาจหน้าที่ ในการ อนุมัติแผนการดำเนินงาน อนุมัติแผนการใช้เงินงบประมาณ จ่ายประจำรายจ่ายประจำปีของสำนักงานด้วยนะครับ แล้วมันเอื้อยังไงครับ จะแสดงให้เห็นนะครับเอกสารชิ้นต่อไป เอกสารชิ้นต่อไปคือ TOR นะครับ เมื่อ PDPA กฎหมายตัวนี้ไม่พร้อมก็ต้องมีการประชาสัมพันธ์ ได้ตั้งงบประมาณมาไว้220ล้านนะครับ สำหรับประชาสัมพันธ์ การอบรมสัมมนา220ล้านใน TOR แต่มีการประมูลครับ มีการประมูล ได้ที่219ล้านสไลด์ถัดไปครับ นี่ครับ ผมตัดชื่อ ของผู้รับผิดชอบออกนะครับอยู่ด้านล่างข้อ9ตัดออก220ล้าน แต่ได้ประมูลที่219ล้านนะครับตีเป็นเลขกลมๆนะครับ คนคนนี้เป็นเพื่อนซีครับ มีความเกี่ยวโยงอันนี้คือกรณีตัวอย่าง เหมาะสมหรือไม่ เป็นการเอื้อผลประโยชน์กับพวกพ้องหรือไม่ ที่อยู่ในวงวานทำธุรกิจเครือข่าย แบบเดียวกัน นั่นคือธุรกิจด้านไอที ต่อไปครับ ตัวอย่างที่2นะครับ เป็นการทุจริตเป็นการเอื้อ ล็อกสเปค ศูนย์ดิจิตอลชุมชน เอื้อประโยชน์พวกพ้องครับ ต่อไปเลยนะครับสไลด์ตามไปเรื่อยๆนะครับ มันเริ่มจากปี 2563 ซึ่งทางสดช.ได้ทำ สัญญากับ CAT นะครับซึ่งตอนนั้นยังไม่ใช่ NT ยังไม่ได้ควบรวมกับ TOT นะครับยังเป็น CAT อยู่ ทาง CAT เองก็ได้ จัดทำศูนย์ ดิจิตอลชุมชน มีการเซ็นสัญญากัน250ศูนย์สัญญา1ปี นะครับวงเงินประมาณ277ล้านอันนี้คือสภาพที่เห็นนะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์อันนี้อยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองเซี่ยวตำบลวังหินอำเภอหนองสองห้อง มี2โรงครับมี2จุดนะครับจังหวัดขอนแก่นเนี่ย ได้ศูนย์ดิจิตอล2แห่ง ในส่วนที่ยังไม่แล้วเสร็จเนี่ย ก็ไม่ได้มีการใส่ชื่อไม่ได้มีการบันทึกลงไป ท่านประธานครับ ศูนย์ดิจิตอลแห่งนี้ เป็นช่องทาง ติดต่อค้าขายเป็นช่องทางการเรียนรู้ของเด็กนักเรียนเยาวชน ผมเสียใจแทนพี่น้องประชาชนนะครับ จังหวัดขอนแก่นประชากร 1,800,000 เศษ แต่ ได้ศูนย์ดิจิตอลที่เสร็จแล้วเพียง2ศูนย์นะครับ250ศูนย์ทั่วประเทศครับ ถ้าหาร277ล้านจะตก ศูนย์ละล้านกว่าบาทล้านเศษ ในปี64ครับ ในปี64ท่านตั้งงบมาอีก500ล้าน500ล้านเพื่อที่จะตั้งศูนย์ดิจิตอลชุมชนอีก500แห่ง แต่ท่านประธานครับต่อไปเลยครับแต่ท่านประธานครับ การ จัดเช่า อีก500แห่งเนี่ย ได้ถูกแบ่งเป็น2กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกครับ กลุ่มแรกท่านใช้ ต่อไปเลยนะครับ กลุ่มแรกครับท่านใช้เกณฑ์ ที่แปลกประหลาดครับ แปลกประหลาดยังไงครับ ระเบียบพัสดุเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยจะต้องเป็นของใหม่ แต่ใน TOR ไม่มีข้อระบุตรงนี้เลย และปีงบประมาณ30 กันยาคือสิ้นสุดแต่ท่านใช้เวลาในเขียนใน TOR เพียง15 วัน เพื่อให้ได้ศูนย์ดิจิตอลในกลุ่มแรก250ศูนย์เนี่ย15 วันครับผู้รับเหมาที่ไหนเขาจะไปหาทันครับ มันก็ต้องมีแต่ของเก่า ผู้รับเหมาเก่าเท่านั้นที่มีศูนย์ตั้งอยู่ตรงนั้น มีคอมพิวเตอร์มีโซฟามีอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้วถึงจะเปิดรับตรงนี้ได้ผู้รับเหมาใหม่ไม่มีทางครับภายใน15 วัน แล้วผลมันก็เป็นอย่างนั้นครับ ผลมันก็เป็นอย่างนั้น ศูนย์250ศูนย์แรกกับ250ศูนย์ ใน TOR รอบ2เนี่ย มันคือที่เดียวกัน ในกลุ่มที่2ครับ250ล้านเหมือนกัน250ศูนย์เหมือนกันเราควรจะมี ศูนย์ดิจิตอลชุมชนทั้งหมด750ศูนย์ทั่วประเทศ แต่วันนี้เรามีเพียง500ศูนย์ครับท่านประธาน ดูยังไงมันก็หายไปไหน เงิน250ล้านหายไปไหน ต่อไปเลยครับ นี่ครับ TOR รอบแรก TOR รอบ2เกณฑ์นะครับเกณฑ์ครั้งแรกเนี่ยระบุไว้ว่าต้องเป็นสินค้าใหม่ แต่รอบ2ในกลุ่มแรกไม่มีการกำหนดไว้เลยแม้แต่บรรทัดเดียวครับว่าต้องเป็นของใหม่ ทั้งที่ระเบียบพัสดุ บอกไว้ชัดเจนครับและท่านก็และ TOR ของกระทรวงดิจิทัลก็ครอบไว้ TOR ใหญ่ครอบไว้นะครับว่าต้องเป็นของใหม่แต่ท่านเลี่ยงครับ ท่านเลี่ยงไปใช้ระเบียบของปี 62ท่านเลี่ยงไปใช้ระเบียบของปี 62ซึ่งมันมองยังไงก็ผิดครับ TOR รอบที่2นะครับกลุ่มที่2ก็มีการ ขออภัยครับรอบแรกเนี่ย เป็น G2G กับ CAT อันนี้มีปัญหาอะไร แต่รอบที่2ครับ เป็นการบิด มีการประมูลนะครับ มีบริษัทเข้าร่วมประมูลทั้งหมด4บริษัทด้วยกัน4บริษัทนี้3ใน4บริษัท มีเอกสาร จากแบงค์นะครับเอกสารที่ใช้ยืนยัน มาจากแบงค์เดียวกัน และ2ใน4บริษัทนี้ เลขต่อกันเลยครับ เอกสารถัดไปครับ อันนี้นะครับยืนยันว่าศูนย์ดิจิตอลชุมชนทั้ง250ครั้งแรกเมื่อปี63แล้วก็250ศูนย์หลังในกลุ่มที่1คือสถานที่เดียวกัน ต่อไปเลยครับ ต่อไปเลยครับ ใครเสียผลประโยชน์ครับท่านประธาน เงิน250ล้าน ที่เราควรจะมีศูนย์ดิจิตอลเพิ่มอีก250ศูนย์แต่วันนี้เรากลับมีเพียง500ศูนย์ ประชาชนเสียประโยชน์ ต่อไปเลยครับ และเกณฑ์การพิจารณานะครับ เกณฑ์การพิจารณาปกติแล้วเนี่ย ระเบียบกรมบัญชีกลางจะใช้เกณฑ์ราคาเป็นหลัก แต่นี้ท่านกลับใช้ price performance นะครับ ก็คือใช้ประสิทธิภาพต่อราคามันแปลกครับมันแปลกจริงๆต่อไปเลยครับ อันนี้คือเอกสารแบงค์ค้ำประกันนะครับของ2บริษัทที่ยื่นประมูลในสเปคเดียวกันยังไม่พอครับ อันนี้เลขต่อท้ายกันเลยครับ มันชี้ชัดได้เลยว่าท่านเอื้อผู้รับเหมาเก่า เอื้อผู้รับเหมาเก่าเพื่อให้ได้งาน ใน250ศูนย์แรกปี64ต่อไปครับ และมันน่าเจ็บใจกว่านั้นครับทั้งที่กรรมาธิการ ICT ของสภาผู้แทนนี่แหละครับ เคยออกมาเตือนท่านแล้ว ว่าสิ่งที่ท่านจะทำ มันผิดนะ มันส่อล็อกสเปคแต่ท่านไม่ฟังครับท่านดื้อดึงท่านทำต่อไป จนวันนี้ความผิด สำเร็จแล้ว และเรื่องอยู่ที่ปปช.แล้วเรียบร้อยครับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านรัฐมนตรีได้เอื้อ ผู้ที่เป็นเพื่อนสนิทเป็นบัดดี้ ไปเป็นที่ปรึกษายังไม่พอ ท่านปล่อยให้เขา ไปดำรงตำแหน่ง กรรมการ นะครับกรรมการกำกับ กรรมการที่ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลอีกทีหนึ่งครอบเขาไว้อีกทีหนึ่ง โดยที่กรรมการท่านนี้มีอำนาจ เรื่องงบประมาณ ท่านผิดครับ และท่านเท่านั้นยังไม่พอครับ ท่านยัง จัดซื้อจัดจ้างห้องดิจิตอล โดยทุจริตชัดเจนครับเงินมันหายไปไหน250ล้าน มันควรจะมี750ศูนย์ ระเบียบราชพัสดุ ควรจะเป็นของใหม่ ท่านก็ไม่ได้ทำให้เป็นอย่างนั้นท่านเลี่ยงนะครับ ท่านเลี่ยงชัดเจน ในขณะที่ประเทศชาติ ตกต่ำ พี่น้องประชาชนอดอยาก ต้องการช่องทางในการติดต่อค้าขายเด็กต้องการช่องทางในการรับการเรียนรู้ แต่ท่านขโมยช่องทางเหล่านั้นไปครับท่านรัฐมนตรี ท่านประธานที่เคารพครับ ท่านรัฐมนตรีก่อนจะรับตำแหน่ง ต้องถวายสัตย์ปฏิญาณ จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ นี่คือข้อความส่วนหนึ่งจากคำปฏิญาณในวันนั้น ท่านประธานครับวันนี้ท่านรัฐมนตรีทำไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ได้ทำนะครับทำไม่ได้8 ปีครับ มันเพียงพอแล้วกับการพิสูจน์ ไม่มีวัน ที่ประชาธิปไตยจะเบ่งบาน ไม่มีวันที่พี่น้องประชาชนจะลืมตาอ้าปากได้ จากการบริหารของคณะรัฐมนตรีชุดนี้ จากการนำของผู้นำที่มาจากการ ปฏิวัติรัฐประหาร และริ้วล้อของพวกเขา ผมไม่สามารถไว้วางใจ ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีให้บริหารราชการแผ่นดินได้ ต่อไปครับ กราบขอบพระคุณครับ